สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะตัดหญ้าอีกแล้วนะฮะ กระปุกเอ็นตัดหญ้านะฮะตัวของเส้นเอ็นสลิงเนี่ยมันยาวเกินนะฮะ ระวังจะเป็นงูกินหางนะฮะกินกลางตลอดตัวซะด้วยไอ้เจ้า ก็ โดนเข้าให้นะฮะ งูกินหาง กินกลางตลอดตัว โดนซะแล้ว แจมแจม โดนเม็ดนี้เข้าไปนี่โอ้โห มีเครื่องนะฮะ ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้หรอก หัวเกียร์ Honda นะฮะ UMK 450T โดนเข้าไปนี่ เจ็บปวดนะฮะ ยังก็จะลื้อนะฮะ โอ้ยหัวเกียร์ร้อนมากเลยฮะ งูกินหางนะฮะ ไม่รู้กินหางตรงไหนฮะ คือถ้าเอ็นมันยาวเกินเนี่ยระวังนะฮะ คือเรากระแทกโดยที่มันไม่รู้ตัว แล้วมันยาวพอเสียงมันวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ย ระวังนะฮะงูกินหางนะฮะ ไม่ออกซะด้วย คาดร้อนด้วยนะฮะโอ้โห ยังกับไฟช็อต นี่แหละปัญหานะฮะ งูกินหางนะฮะ ต้องถอดออกมา ไม่รู้คาร์ดพังด้วยหรือเปล่า เมื่อกี้นี้พักเครื่องมาประมาณ3 นาที คาร์ดยังร้อนอยู่เลยนะฮะ อย่าให้เอ็นยาวเกินนะฮะ ถ้าสังเกตเสียงผิดปกติเนี่ยให้หยุดทันทีทันใดเลยนะฮะ อย่าฝืนรั้น ลุยไปต่อในขณะที่เอ็นยาวเกินนะฮะ มันจะพันที่แกน หัวเกียร์นะฮะ โอ้โหโดนเข้าไปนะฮะ ขาดร้อนนะฮะ เพิ่งมาเห็นอีกทีโอ้ย พันจนหยุดอะนะพันเอาจนแบบล็อกอะ จนแบบหมุนไม่ไปอะ หมุนเข้านะฮะหมุนเข้าคือออกนะฮะ โอ้โห เมื่อกี้นี่จับโดนคาร์ดนะฮะระวังนะฮะคาร์ดติดอยู่ที่เครื่องนะฮะ ร้อนวิงวิงเลยอ่ะ โอ้โหเผา หัวเกียร์พังไหม คือมันจะละไปนะกับหัวเกียร์ด้วยนะฮะ หัวเกียร์เดี๋ยวหัวเกียร์สึกเข้าไปอีกนะฮะ ระวังนะฮะ ฐานหัวเกียร์เนี่ยถ้าโดนเอ็นสลิง พันจน เกิดแรงเสียดสีนะฮะ โอ้โหดูมันพันซะก่อน <laughs> ดูมันยาวเฟื้อยยาวเกิน ผมก็ คือจังหวะเรากระแทกเราไม่รู้ว่ามันออกมามากมายขนาดนี้นะ เราก็ไม่ทันสังเกตนะฮะ เร่งๆตัดนะฮะ ดูมันยาวเฟื้อยขนาดนี้ <laughs> จนมันพันแกนตัวมันเองนะฮะ โอ้โห คาร์ดร้อนปีเลยนะฮะ เพราะ friction มันเกิดนะฮะ คาร์ดนี่ร้อนเลย ของแท้ซะด้วย แหมเล่นฮอนด้า โอ้โห หัวเกียร์เป็นไง ยังไม่โดนนะฮะ หัวเกียร์ก็ร้อนเผานะฮะ มันพันแล้วมันเกิด friction นะฮะ น้ำมันก็ซดเข้าไปอีกนะฮะ ไม่ทันระวังตัวพัน ตอนพันเนี่ยเสียงเปลี่ยนแล้วนะฮะ เสียงเปลี่ยนยังไม่ทันเอะใจนะฮะ เนี่ย ตอนกระแทกอ่ะ คือเราตัดเพลินๆเนี่ย เราไม่รู้มันกระแทกแรงขนาดไหนนะ พอปุ๊กลงไปเนี่ย มันขยายเส้นมันยาวออกเอง ต้องฟังเสียงให้ดีนะฮะ หยุด ถ้าเสียงเปลี่ยนเนี่ย เริ่มมองปัญหาแล้วนะฮะ เสียงเปลี่ยน นะฮะ ดีมันไม่ฟาดเข้ากับนี่ แต่คงไม่ฟาดมั้ง เพราะว่ามันทิศทางมันจะเฉียงเฉียง นะฮะ โอ้โห วันนี้เกือบพลาดไปนะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆ อธิบายกันให้เห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ ต้องตัดทิ้งแล้วล่ะ กลับไปก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว